ครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแก้เกมเด้งกันนะครับ เกมเด้งมันจะเป็นยังไงครับนี่กดผู้กดเข้าไปนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งครับอ่ามันจะเด้งแบบนี้ มันจะเด้งแบบนี้นะมันจะเด้งเล่นไม่ได้นะครับ ที่ทุกคน บอกว่ามันเด้งนะเล่นไม่ได้นะ น่ายิน อยากเล่นมากเลยเกมนี้อันนี้อันนู้นอันนั้นนะ ก็เลยไม่ได้เล่นนะก็เลยลบไปนะ คนที่ เล่นแล้วไม่เล่นเด้งนะ แล้วก็เล่นไม่ได้ครับ เขาเสียดายว่า เขาเล่นไม่ได้เลยนะครับ มันเล่นได้นะครับมันมีวิธีอยู่นะ เดี๋ยวผมสอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ ให้ทุกคนดูนี่ เข้ามาไฟล์ ซี พี ยู ของเรานะครับ สอนแกนะครับ เข้าได้แน่นอนครับ นี่ นี่นี่นี่ นี่นะครับ อาร์ วี อาร์ นะครับ นี่ดูนะครับ ดูดูดู ซี พี ยู เราดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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 กดเข้ามาในรูป นี่ครับ ชื่อของมันนะครับ นี่ อันนี้ของผมนะครับ พี วี อาร์ ของผมนะครับ นี่ชื่อของผม ของคุณผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้แหละของคุณหรือว่าอันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมอันนี้นะครับ ไปดูชื่อไว้ดีนะครับ นี่ทุกคนต้องเขียนตามนี้นะ เกมมันจะไม่เด้งนะครับ นะ ดูดู ดูนะ ผมจะเขียนตาม นี่ กดเข้ามา นี่นี่นี่เข้าเกม กด เลื่อนลงครับ นี่นี่ แล้วก็กดอันที่สอง นี่สองนี้นี่ เออ กดอันนี้ เออ นี่ อันแรก อันแรก นี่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  กดนะ บางทีชื่อมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ทุกคนดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับ มันยามั่วกันนะครับ มันยามั่ว นี่ครับ ไอไฟล์นี้ก็พอนะครับ ไอนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าเป็น U แบบนี้ไม่เกี่ยวนะ ไอตัว U นี้ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ไอสามอันนี้นะครับ บางบางบาง บางครั้งมันก็เรียงตรงสามอันเลยนะครับ มา มาสอนเลยนะครับ ก็เลยเกิดเป็นชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อตาม ซี พี ยู ของเรานั่นเองนะครับ อ่า ไม่เข้าใจอีกนะ เออ เปลี่ยนชื่อตาม ซี พี ยู ของเราครับ นี่ของผม V วี อาร์ แบบนี้ครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็ P V R ก็กดนะครับ นี่ แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทำตามไปเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อ ซี พี ยู ของเราไปนะครับ เปลี่ยนเข้าไปนะครับ เปลี่ยน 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 ผมบอกเลยว่า วิธีนี้ ถ้าใครทำ ทำ ทำตามผมนะ เออ เล่นได้แน่นอน อย่าลบจุดนะ อย่าลบจุด อืม เอามันวางแบบนี้ แล้วก็อันที่สาม เป็นชื่อ อย่าลบกันแล้วนะ กดลบปักใส่เลย นะ เป็นชื่อ แล้วก็ มันก็นานเหมือนกันว่ะ ก็เปลี่ยนชื่อไปนะ ดูจบนะครับ ทุกคนต้องเล่นได้แน่นอนครับ เกมอะไรนะ ที่แบบแข่งรถอะ เออ รถแต่ง เออ รถแต่ง จะเล่นเล่นแล้วมันหลุดนะ อันที่สามนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อันที่สามนี้ไม่เกี่ยว อันที่เกี่ยวคือนี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่นะ ที่เกี่ยวนะครับ เออ อันนี้ไม่เป็นไรนะ บางทีมันก็เป็นชื่อของเราอยู่แล้วนะครับ เออ มันเป็นชื่อของเราอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องปรับนะ อันนี้ไม่ต้องปรับ ปรับแต่อันนี้ก็พอ เออ กูก็ขี้ลืมเหมือนกันนะ กด กด ถ้าดูนะครับ ผมจะเข้าเกมได้แน่นอนครับ เชื่อไหมว่าผมจะเข้าเกมได้นะ วิธีนี้ลองไปใช้ดูนะครับ อันเดียวสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายมา เสร็จแล้วนะครับ นี่ กดปัดทิ้งไปเลยนะครับ เข้าเกมเลยนะครับ นี่เข้าเกม ถ้าดู ถ้าดูนะ เตรียมตัวดูไว้ ว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ กดเลยนะครับ อ่า เห็นไหม มันเล่นได้ปกติเลย อ่า ถ้าคุณนนท์ยังไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดูเลยนะครับ ยังไม่เชื่อครับ ทุกคนยังไม่เชื่อนะ เปิดเสียงนะ ยังไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ก็ เห็นไหม เล่นตามปกตินะครับ ไม่เสียหายอะไรเลยนะ ไม่เป็นอะไรเลยนะ อันนี้ผมลง Shadow is Fit นะครับ ผมลง mod Shadow นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรอันตรายโคตรก็อดนะครับ ถ้าดูนะ นี่ นี่ ดูก่อน ดูครับ ดูครับดู อืมดูครับ เอาตายเลย <laughs> ตายเลย แค่นี้ไว้ก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาด บอกผมได้เลยนะครับ ไป บ๊ายบาย